สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SRINÙM นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะหลังจากที่สอบไปเนิ่นนาน <laughs> ก็ได้มาทำคลิปแล้วครับหายไปประมาณเดือนหนึ่ง คลิปนี้ผมจะมาเทรดนักเตะนะครับ บอลขาวที่เร็วที่สุดในเกมแล้วนะ จะเป็นใครเนี่ยก็ไปดูกันเลยครับ มาเราก็เอา 3 ตัวไปเทรดนะ จะอยู่ในลีกนะครับ English 2 นะ แล้วก็ทีมแบ็กเบิร์นครับ นี่กดไปเลยเป็นกองหลังด้วย CB ด้วยหายากมาก CB ที่เร็วอ่ะ หายาก แต่นี่เป็นบอลขาวนะ แต่ว่าเร็วมาก ตันเลย มาดูค่าพลังครับ อันนี้เวล1นะดู <laughs> speed 97 แล้วก็ speed ต้น 95 ครับ บอลดำยังอาย feature ยังอาย ตำนานยังอายอ่ะ ไอคอนก็ยังอายครับ มา มีเป็น playing style เป็น build up นะครับ เทรดไปเลย นี่ ล็อกไว้ก่อน แล้วก็เอาไปเทรดนะขออภัย เอาไป train เอาไป train นี่ครับ เลเวล 58 นะ อัพไป คนนี้ชื่อไทเลอร์แม็กลอยนะครับ เป็นดาวรุ่งนะ 23 ขวบนะ ในชีวิตจริง 23 ขวบ แต่ว่าในเกมก็ยัง 22 ปีอยู่นะ ผมยังไม่ลองนะ เดี๋ยวขอเอาไปลองก่อน ไป ยาวๆครับ ใช้การ์ดอัพเท่าไหร่วะ น่าจะแสนกว่าเนาะ น่าจะแสนกว่าครับ ก็ไม่ได้ดูนะ ต้องไปดูในแอป PES Hub นะครับ มันจะบอกไว้ละเอียดเลยนะ อันนี้ก็เวลตันที่ 80 นะครับ ตันแล้วนะ ไปดูค่าพลังกันครับ ว่าเวลตันจะเยอะขนาดไหนนะ speed ก็ตันแน่นอนครับ ดูครับมีสีเหลืองอยู่บ้างนะ Low pass lob pass heading speed ครับ ตัน 99 แน่นอนเยอะมาก Kicking Power ครับ Jump แล้วก็ Physical Contact Stamina แล้วก็ค่าในเกมรับครับ เป็นสีเหลืองนะ สีส้ม เหลืองส้ม โอเค จัดลงทีมครับ นี่คือทีมบอลขาวของผมครับ ก็ยังขาดตัวสำรองอยู่นะ จะเอานักเตะไทยออกนะครับ แยกเป็น full team อีกต่างหาก โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เซฟไว้ ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาเทรดเอาเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ